ก่อนที่จะเริ่มคลิปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมนะครับ ในที่สุดเราก็ถึง 100 sub แล้วนะครับ ต่อไปเป้าหมายของเราต่อไปก็คือ 1,000 sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ beyblade ออกมาให้เยอะๆนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็ใครพร้อมดูวิดีโอแล้วก็ไปกันเลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านที่มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey นะครับวันนี้จะทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะนำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Genesis ครับ Genesis เนี่ยเป็น beyblade สาย Defense นะครับ ซึ่งจะชนะทางสาย Attack นะครับ แต่ว่าจะแพ้ทางสาย Stamina ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ซึ่งคนที่ใช้ Genesis ในโลกของ Beyblade Burst นะครับมีอยู่ด้วยกันแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ คนนั้นมีชื่อว่าเกวนเรนอยนะครับเขาเนี่ยปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค GT นะครับ ก็เขาเนี่ยปรากฏตัวในช่วงแรกๆนะครับจากนั้นบทก็หายไปครับ แล้วบทก็ส่งให้กับอาร์เธอร์ในช่วงกลางๆของเรื่องนะครับ หลังจากที่อาร์เธอร์พ่ายแพ้แล้วบทหายไปนะครับ เกวนก็มีบทเด่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ชัดมากๆเลยนะครับ เขาเนี่ยสามารถเอาชนะอาร์เธอร์ได้อย่างง่ายดายมากๆนะครับ แสดงว่าเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ genesis เนี่ยไม่ได้ยอมรับเขานะครับ แต่เขาก็สามารถทำให้เบอย่าง genesis นั้นยอมรับในตัวเขาได้นะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ทำให้ genesis พัฒนาร่างได้อีกต่างหากนะครับ เขาเนี่ยเป็น last boss ของภาค GT ที่เรียกว่าค่อนข้างจะเท่มากๆนะครับ กลบความเป็นตัวร้ายของอาร์เธอร์ได้อย่าง เนียนกริบเลยนะครับ อาร์เธอร์ก็โดนกลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ร่างของ Genesis นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 ร่างนะครับ ร่างแรกมีชื่อว่า Regalia Genesis นะครับ Regalia Genesis เนี่ยจะมีกิมมิคนะครับที่เหมือนกับ Apocalypse นะครับ ก็คือเบตัวนี้จะไม่สามารถ burst ได้ครับ ก็จะหมุนได้เรื่อยๆนะครับ การที่จะปลดล็อกเอา disc เอา driver ออกนะครับ ต้อง กดที่จุดโจมตีนะครับ หมุนจนกว่าจะมีสีแดง แล้วก็กดที่จุดโจมตีของเบนะครับ ก็แล้วดึงออกมาครับ จะสามารถดึงออกได้นะครับ ก็ส่วน combo ที่ให้มานะครับ driver จะเป็นไฮบริดนะครับ ซึ่งไฮบริดเนี่ยเป็น driver ที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเก่งไหมมันก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่า driver อันนี้มันควบคุมยากนะครับมันเป็น driver ที่สามารถวิ่งได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ก็ ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง combo ที่ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะโมก็ผมก็แนะนำมาครับ ว่า disc เนี่ยอาจจะใส่ disc 7ไปนะครับ แล้วก็ flame อาจจะใส่ Flame Star เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ Quick เข้าไปนะครับ น่าจะโอเคมากๆนะครับ Genesis Regalia Genesis ร่างนี้จะเก่งมากนะครับ ต่อมาครับร่างที่ 2 นะครับ Big Bang Genesis ครับ Big Bang Genesis เนี่ยก็เป็นร่างที่มีกิมมิคคล้ายๆกับ Regalia Genesis กับ Prime Apocalypse นะครับ แต่ว่าเบตัวนี้จะมี Big Bang Armor ครับ ซึ่งเมื่อใส่บนตัวเบนะครับ จะทำให้มันแข็งขึ้นนะครับ ซึ่ง Big Bang Armor สามารถใส่ได้ทั้ง Regalia Genesis นะครับ Big Bang Genesis แล้วก็ Prime Apocalypse 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใส่ไปนะครับจะให้เบแข็งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับทำให้ burst ยากมากขึ้นนะครับ แข็งและทนมากขึ้นนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ driver ที่ให้มานะครับ เอ้ยต้องเอา disc ก่อนดี disc ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น disc 0นะครับ ซึ่งถือว่าโอเคครับใช้ได้นะครับ แล้วก็ driver ที่ให้มานะครับจะเป็นหยาดเมทัลนะครับ ซึ่งหยาดเมทัลก็เป็น driver ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่ว่าร่างนี้จะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากคนจะใช้ร่าง Regalia Genesis นะครับมากกว่านะเพราะว่าไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับแต่มันคนรู้สึกว่าร่าง2เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง combo ก็ค่อนข้างจะโมยากนะครับตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้ว่า combo จะใส่อะไรดีนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Genesis ของเราในวันนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ